ฝึกอ่านคำภาษาพาที บทที่ 4 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กระซิบ กระดาษ กระดูก กะทิ กะเพรา คะน้า บะหมี่ ประกอบ ประกาศ มะเร็ง ระกา สะดวก จังหวะ ซาบะ ธุระ มานะ ระยะ ลักษณะ ศิลปะ หิมะ อิสระ ถนน พลังงาน สบาย อธิบาย อร่อย อนามัย คุณภาพ จักรยาน ผลิตภัณฑ์ วรรณยุกต์ สุขภาพ ธนบัตร